การทำภารกิจการทำหน้าที่การทำงานการลงทุนการค้าการขายก็จะต้องเจออุปสรรคคนเรานั้นหนีอุปสรรคหนีปัญหาไปไม่ได้โดยเฉพาะคำติฉินนินทาหรือปัญหาที่เราไม่ควรที่จะไปให้การสนใจนี่การจะสู่ความสำเร็จได้คือการไม่ติดใจกับปัญหาเล็กๆน้อยๆชาวจีนนั้นเขาไม่ใส่ใจกับปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่เก็บเอามาใส่สมองให้ปวดหัว หากใครก็แล้วแต่พากันนินทา จะนินทาเราลับหลังจะพูดอย่างไรก็ไม่สนใจ ไม่เก็บมาใส่ใจ หรือกรณีที่คู่แข่งทางการค้าจะลดราคาสินค้าตัดหน้านะก็จะถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร เพราะวงการค้าขายก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทุกอย่างก็มีทางแก้ไขมีทางออกที่ดีเสมอ นี่คนจีนชาวจีนนี่จะไม่ถือเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นเรื่องทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างคนทำอาชีพเดียวกัน เพราะพวกเขาไม่ชอบให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งจนเป็นเรื่องใหญ่โต ซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่บั่นทอนความน่าเชื่อถือของลูกค้า ชาวจีนเขาชอบทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กเพราะพวกเขาถือว่าเรื่องเล็กๆมักจะแก้ไขได้ง่ายกว่าเรื่องใหญ่ๆดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถือเอาความกับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากคู่แข่งทางการค้าจากลูกค้า ปัญหาที่เกิดจากครอบครัวเพื่อนพ้องญาติพี่น้องต่างๆเป็นต้น ชาวจีนนั้นไม่ชอบก่อการวิวาทเพราะพวกเขาคิดว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ และสร้างฐานะให้กับลูกหลานเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าการที่เราจะต้อง มาตายเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆชาวจีนนั้นจะเป็นคนที่รักอนาคต ดังนั้นพวกเขาจะไม่ติดใจ จะไม่เก็บปัญหาเล็กๆน้อยๆมาคิดให้หนักให้เปลืองเวลา นะพวกเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัว และก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้เท่านั้น เรื่องเล็กๆอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะนั่นคืออุปสรรคสำคัญที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายในชีวิตแหละครับท่านผู้ฟังครับ